ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการสวัสดีไทยแลนด์ครับแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง Up to Date ยังอยู่กับ TC Sun และก็ TC หลิงนะครับ
ทีซีหลิงค่ะ
มาเริ่มกันที่ Up to Date ข่าวแรกกันในวันนี้นะฮะถ้าพูดถึงกระแสญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะตอนนี้นี่เรียกว่ากำลังมาเลยคนไทยกำลังตื่นตัวในการไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะฮะซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบน่ารักมากๆเลย
น่ารักยังไงอ่ะ
นั่นก็คือเกาะ Rabbit Island ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋อ Rabbit Eye
นี
นั่น่คืออะไรอ่ะซัน
นั่นคือกระต่ายนั่นเองนะฮะคือสมชื่อเลย Rabbit Island แล้วเขาบอกว่ากระต่ายที่เนี่ย
เฮ้ย
มันจะวิ่งไล่คนที่ไปเที่ยวดู
ตลก
<laughs> แล้วดูมันวิ่งดิ
ไม่ อะ มันเหมือนไม่ใช่กระต่ายอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบลูกสุนัขอ่ะ
แล้วดูดินี่คือคนจะถูกกระต่ายกินหรือเปล่า
ลูกหมา
<laughs> ไม่ใช่นะเขาบอกว่าที่เกาะแห่งนี้เนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่าที่เกาะโอกุโนชิมะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกาะเล็กๆที่ญี่ปุ่นครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเพราะว่ากระต่ายบนเกาะนี่นะฮะมีนักเดินทางมาเที่ยวเพื่อหวังที่จะได้ไปเล่นกับเจ้ากระต่ายพวกนี้
เออนั่นน่ะดิ อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเกาะนี้นะฮะได้แปรสภาพจากเกาะที่เคยถูกใช้เป็นฐานลับของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่จนถูกขนานนามว่าเกาะกระต่ายนั่นเอง
อ๋อ เกาะกระต่ายหรือว่าลองไป search ดูนะคะ
ใช่
Rabbit Island นั่นเอง
ครับผม
มาดูประวัติของเกาะดีกว่า เขาบอกว่าประวัตินี้ในช่วงที่ปี 1929 ถึง 1945 เนี่ย เกาะนี้ได้ถูกใช้ผลิตก๊าซพิษ
ใช่ อืม
ในโครงการลับของกองทัพบูชิโด หรือว่ากองทัพของญี่ปุ่นนั่นเอง
ครับผม
เนื่องจากที่เนี่ยมันอยู่เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นเขาก็ร่ำลือกันอีกว่าสาเหตุที่เกาะนี้มีกระต่ายเยอะ
ครับ
เพราะว่ากระต่ายเหล่านี้เคยเป็นประชากรหนูทดลองของโครงการลับของญี่ปุ่นมาก่อน
เออ เออ
แล้วก็ถูกเลี้ยงไว้ในโรงงานลับ พอวันหนึ่งเนี่ยกระต่ายก็ถูกปล่อยออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แพร่พันธุ์แล้วเป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์ได้เร็วมาก
<laughs>
มีลูกดกมาก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเชื่อว่ากระต่ายบนนี้มันว่างไงมันไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบว่า
ใช่ อ่ะพูดอีกก็ถูกอีก อันนี้เราเห็นด้วย
<laughs> มันก็เลยมีลูกเยอะแบบนี้
ถูกต้อง มันก็เลยเยอะอย่างนี้แต่
<laughs> ใช่ไหม
มันก็มีเรื่องเล่าอีกเขาบอกว่าบางทีเขาบอกว่ามันเกิดจากมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ
เออ
เอากระต่ายแค่10ตัวมาปล่อยไว้ในเกาะนี้
เออ
หลังจากนั้นมันก็ว่างอีกนั่นแหละ
เออนี่ไง
แล้วก็เลยกระจายเต็มเกาะอะไรอย่างนี้นั่นเอง
เหตุผลง่ายๆเลยคือเป็นเกาะที่กระต่ายเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็เลยคุยกันเลยมีลูกเยอะแบบนี้
ค่ะ นอกจากคุยกันแล้วก็วิ่งไล่คน
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าใครที่ไปบนเกาะแห่งนี้เนี่ยกระต่ายมันจะชอบมาวิ่งไล่เพราะว่าที่วิ่งไล่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเข้ามาทำร้ายด้วยนะไงคือมันอยากจะมากินอาหารนั่นเองเขาก็จะเอาอาหารเนี่ยนะครับไปป้อนกระต่ายก็เป็นเรียกว่าน่ารักดีเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งใครไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองไปเที่ยวที่นี่เอาละกัน
นะ ใช่แล้วเกาะโอกูโนชิมะนั่นเอง Rabbit Island ลองไป search ดูก็ได้ก็น่ารักดีนะคะนะอันนั้นคือข่าวแรกค่ะ
น่ารักน่ารัก อ่า ครับ
ข่าวที่2เมื่อกี้หลิงเพิ่งเกริ่นไปในช่วงที่แล้วว่าเรามี gadget มานำเส นำเสนอ โดยเฉพาะคนที่ขี่จักรยานค่ะ
อืม อ่า
gadget อันนี้ชื่อว่า Blaze Laser Night หรือว่า Laser Light นั่นเองนะคะ เป็น gadget เสริมความปลอดภัยสำหรับคนชอบปั่นจักรยานตอนกลางคืนค่ะ
ครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เพราะว่าปกติหลาย ๆ คนที่ชอบออกไปปั่นจักรยานโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยที่ชอบปั่นตอนกลางคืน
อืม
เพราะว่ามันร้อนใช่ไหม
อืม
นะเราก็ไปปั่นตอนกลางคืนกันแต่ว่า
ก็จะเย็นๆไม่ดำด้วย
ถูกต้องอันนี้ที่สำคัญคือมันไม่ดำเนี่ยแหละ แต่หลายคนก็จะห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยจากเดิมนะคะ เพราะว่า
ครับ
ตอนกลางคืนเราก็จะมองเห็นไม่ได้เหมือนตอนกลางวัน
ใช่
บริษัทที่อังกฤษเนี่ยก็เลยทำเจ้า Blaze Laser Light นั่นเองซึ่งเป็น gadget ที่เราติดเอาไว้กับจักรยานของเรา
ครับผม
จริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ ถ้าดูดีๆมันก็จะเป็นไฟ LED ที่มีความสว่างสูงมากๆ
อืม อืม
ไฟน่าจะเป็นสีเขียวที่เราเห็นแล้วเราก็จะติดอยู่ที่แฮนด์หรือว่าที่จับ
คือเราสังเกตพอเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นจุดสังเกตได้ง่าย
ถูกต้อง
มันก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะเวลาแบบรถผ่านไปผ่านมามันก็จะอ้อเป็นจุดสังเกตว่าเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วนอกจากนั้นนอกจากเป็นไฟแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปจักรยานด้วยของเราเอ่งอะไรเงี้ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วมันสามารถส่องไปได้ข้างหน้าถึง
ใช ครับ
1 เมตรหรือ 2 เมตรเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือคนเราจะมองเห็นได้แค่ 1-2 เมตรและ
อืม
1-2 เมตรเนี่ยเป็นจุดอันตรายที่เวลาเราขี่จักรยานไปแล้วจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นก็เลยมี gadget อันนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะคะ เวลาเราขับจักรยานตอนกลางคืนนั่นเอง
ครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะฮะเจ้า Blaze Laser Light เนี่ยอยู่ที่ประมาณ125ปอนด์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลองไปจับจองเอาเองแล้วกันครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่มีขายนะเขามีที่อังกฤษใช่ไหม
อืม ใช่แล้วแต่
ใช่ไหมฮะ
4,000 กว่าบาทอันนี้คือไม่รวมค่าจัดส่ง แต่ว่าถ้าไปซื้อที่อังกฤษค่าจัดส่งก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าลองสั่งออนไลน์หรือว่าต้องแพงมากๆ
ใช่
ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครมีเพื่อนที่อยู่อังกฤษก็อาจจะลองซื้อมาใช้ได้ หรือหลิงว่านะ หลายคนที่ฟังอยู่ณขณะนี้อาจจะเริ่มผลิตไอ้
อืม
Blaze Laser Light ของตัวเองแล้ว
ใช่ไม่แน่นะ
โดยการเอา LED มาติด
ถ้าอีกหน่อยหนึ่งจีนเขาเห็นเนี่ยก็อาจจะ made in China แล้วราคาเนี่ยก็ถูกลงไปซื้อของถมได้
เออ อาจจะประมาณ200 บาทอุ้ยอย่าพูดความจริงสิ
<laughs> เออ
นั่นแหละ
เออก็ไปหาแล้วกันเรียกว่าถ้าใครอยากได้ก็ลองดูแล้วกันในเว็บไซต์อะไรอย่างงี้ก็น่าจะมี Blaze Laser Light
ใช่ แล้ว Blaze Laser Light นั่นเองค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็น innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จากประเทศอังกฤษค่ะ
ครับผมอ่ะข่าวที่3นะฮะก็ยังคงอยู่กันต่อเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเกมเป็นแอปพลิเคชันบน iOS นั่นเองครับกับเกมเกมนี้เลยวิ่งสู้ฟัดใช่ไหมครับวิ่ง
วิ่งสู้ชัด
สู้ชัดโอเคแปลงมาจากวิ่งสู้ฟัดแน่ๆอันนี้เป็นวิ่งสู้ชัดนะฮะ
ใช่
งานนี้นะฮะเขาบอกว่ากระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่เขาจะมีรูปที่แบบแชร์กันใน Facebook หรือว่าในโซเชียลตอนนี้ที่เดินเท้าเปล่าใส่เสื้อ กล้ามแขนกุดสีดำแบบนี้แล้วก็ต้องหิ้วถุงอะไรสักอย่างถุงกับข้าวไปใส่บาตรในตอนเช้านี่เรียกว่าเป็นแบบว่าเครื่องแต่งกายยอดฮิตไปเลย
ถูกต้อง คุณชัชชาติตอนนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลแล้วนะเรียบร้อยคือทุกคนแบบทุกคนเลียนแบบเขาทุกคนตามเขาทุกคนจะต้อง
นะ เออ
search แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้คนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือใครใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าเขาได้ฉายาแล้วว่าเขาเป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเลย
โอ้โห
ก็เลยมีคนไทยเนี่ยแหละก็ครีเอทีฟแล้วก็ไปสร้างวิ่งสู้ชัดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ดาวน์โหลดกัน
ครับ หรือ Dangerous Chat นั่นเอง
ถ้าใครอยากจะโหลดเอาจด dangerous ที่แปลว่าอันตรายแล้วก็ชื่อคุณชัดนั่นเอง
<laughs> เออ
ชัดสะกด CHUT แล้วก็ Z เนี่ยชัดข้างบนอย่างเงี้ย CHUTZ
ใช่
dangerous ชัด อันนี้ก็คือเป็นชื่อแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดไปบน iOS แล้วใช้ได้เลย แล้วเล่นได้เลย
ใช่แล้วคือเกมเนี่ยมันจะลักษณะเหมือนย้อนยุคนิดนึงเป็นเกม
เหมือนด้วยนะ
8 บิตอย่างเงี้ยฮะแล้วไอ้ฟังก์ชันในเกมเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะคุณเห็นคุณชัดที่เป็นฮีโร่ในเกมนะฮะเวลาเขาโจมตีศัตรูเนี่ยเขาโจมตีด้วยถุงกับข้าวนะครับนี่เป็นอาวุธที่ไม่เหมือนกับใครในโลกนี้เลยถุงกับข้าวพิฆาตนะฮะเอาอันนี้เออ
เลิศ เอ อ แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะดูเห็นด้านขวาทางด้านจอเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม A กับปุ่ม B ค่ะเล่นยังไง ปุ่ม A เอาไว้กระโดดหลบศัตรูอย่างนี้
<laughs>
แล้วกลุ่ม B เอาไว้ยิงโจมตีด้วยถุงกับข้าว
ใช่เอาฟาดมันเข้ามานี่
ถูกต้อง ก็เล่นง่ายๆ จะผ่านด่านไม่มีอะไรมากโจมตีศัตรูให้ตายให้หมดเนี่ยแหละค่ะด้วยกดแบบ A กับ B กระโดดไปยิงถุงกับข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เขาก็จะมีบันทึก record ไว้ด้วยว่าใครเนี่ยได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็ไปแข่งกันเอาเองแล้วกันว่าใครจะเจ๋งกว่าใครเนี่ย
ใช่ แต่ตัวเกมตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta นะคะก็เล่นได้
ครับ
1 ด่านเท่านั้น แต่ก็น่าจะไปลองเล่นกันดู เพราะมีการจัดอันดับด้วยอย่างที่ซันบอกเอาไว้ก็น่าสนุกดี Dangerous ชัดนั่นเอง
นี่ไทยทำไทยคิดไทยใช้
แล้วคนไทยเป็นตัวเอกเป็นพระเอกอย่างนี้
นะ นะก็เจ๋งเลยเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยก็ว่าได้
ในเกมด้วย อันนี้ฮามากเคยไปดูเว็บไซต์หนึ่งแล้วเขาก็เอารูปคุณชัชชาติมาแล้วก็ซูมเข้าไปที่ถุงเขาใช่ปะ
ครับ คุณชัดนี่ใช่ไหมฮะ ว่ามีอะไรเหรอ
แล้วว่ามีโทษ ซูมว่ามีอะไรแล้วพยายามเหมือนเป็นแบบสแกนเข้าไปแล้วก็เห็นแล้วว่ามีถุงน้ำแกงหนึ่งถุง
<laughs> เออ เออแล้วเป็นแกงอะไร
มี ไม่รู้
เออ
มีถุงกับข้าวถุงข้าวสวยอีกหนึ่งถุงอะไรอย่างเงี้ยคือก็คิดได้นะคะ
เออ
คนไทยนะ
นะ
อินเทอร์เน็ตของเรานั่นแหละก็เป็นเกมฮาๆก็ไปลอง ดาวน์โหลดกันมาดูเล่นกันได้ค่ะ Dangerous Shot นั่นเอง
ครับผมนี่ก็ครบถ้วนแล้วนะสำหรับการอัปเดตในวันนี้แต่ว่าช่วงหน้าเหมือนที่ทีซีหลิงบอกไปว่าเรามีสถานที่ที่เรียกว่ายอดฮิตสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำและก็ดำน้ำนะฮะเราจัดอันดับมาแล้วจะเป็นที่ไหนและเจ๋งขนาดไหนพักแป๊บหนึ่งกลับมาช่วงหน้าครับ
ค่ะ